ตังโอ้สวัสดีครับโหเอารองเท้ามาให้ลูกป้าด้วยเหรอลูกโอ้ยสวัสดีครับเอาแว่นแว่นมาเอาของไปให้ยายดิลูกมา แว่นแว่นมาเอาของให้ยายมาลูกแม่ดิกมาโอ้ยอ้วนเอ้ยมาคาบรองเท้าเอาเอามาคนละข้างเลยแบบนี้ให้ป๊าป๊าคนละข้างเลยลูกเอามาเร็วๆเอาให้แม่ใส่ แม่ดิกสวัสดีค่ะลูกจุ๊บจุ๊บเอ้ยชื่นใจ แว่นเอารองเท้ามา โหเอารองเท้าป๊าป๊าไปแล้วรองเท้าป๊าป๊ากลับมานะ ไปไปเอาของกับตาเร็ว เออยังจะมาเอาหมอนอยู่ <laughs> อ้ายสมน้ำหน้าไปเอาของกับตาโน่นไม่ต้อง ไม่ต้องมาเอาหมอนเลยไปเอาของกับตาโน่นไปเร็ว
อ้าวไป เอาไปเลยเอาไปให้ยาย
เอามาให้ยายเร็ว
ให้ยายเด้อเราเอาให้ยายก่อน
แว่นเอาของกับตาให้ยายเร็วย่อยมาแบบสายด่วนนะยาย <laughs> เอาทิ้งไว้ในกล่องให้ได้ยายเอา <laughs> มันมาแบบสายด่วน โอ้ยเลยเลยใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเลยใหญ่เลยใหญ่ไปเอามาอีกไปมีอีกอยู่ ไปแว่นไปเอามาอีกกับตานู่น ไปเอามาอีก ให้แว่นขี่ขานแล้วล่ะ โอ้มันขี่ขานแล้วมันไปหาใส่กรอกละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มันชื่อโอ่ง โอ้โห เอาไม่ได้เอาไม่ได้โอ้ยเอาไปเข้าไปในกล่องให้ยายไปเอาในยายโอ้ยคือเก่งแต่ว่า มัน มันขี้เกียจมันก็เลยวิ่งแบบสายด่วน โอ้ แบบสายด่วนเลย เหมือนเอ้ย
ว่าได้ปล่อยมือไหนมือไหนเด้
ขนมมาไม่ยายยายขนมมาไม่ยาย
กินวันนี้
ให้มันต้องได้ของตอบแทนนะยายเออเดี๋ยวยายให้อยู่ยายเอาของไปเก็บอยู่โอ้ย อืมมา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 ใครจะเอาขนมมาเออเออเออเหยียบขาคน
พอเรียกมาอีโอมันละไปเลย
<laughs> อย่าเปลี่ยนชื่อไหมใช่ปะลูก โอนั่งลงครับ โอนั่งลงครับอ่ะ ขอกันลูกขออ่ะขอเออแว่นก็ได้กินขนมเลยแว่นเก่งโอ้ยตาคือแดงเหรอโอนั่งลงครับลูก โอนั่งลงครับครับนั่งก่อนพี่ขอกันดิกินไหมครับ ครับเอาครับ เอาครับ ครับผมไปเก่งมาก โอ้โหโอ้โหมีแต่คนเก่งๆเว้ยอ่ะไม่ดี ไป เอาพอได้ดิเอาให้อีกคนละสองไป อ่ะขออีกคนละสองไป เอา
นั่ง
ไม่ดิกนั่งยัง นิกกี้นี่
นี่วันนี้ยายบอกให้นั่งก็นั่ง
อืมเก่งแล้วเหรอ อ้าวของพี่ตัง พี่ตังไม่ได้เฮ็ดหยังพี่ตังก็ได้กินนะตังนะนั่งอยู่ซื่อก็ได้กินนะบ่ต้องมาน้ำก้นเลยพอแล้วลูกไปพอแล้วพอแล้วข้าวก็กินแล้ว